สวัสดีครับมื้อนี้พบพ้อกับช่องครัวน้านพบ้านนาหาอยู่หากินหาเลาะหาเที่ยว มาครับมื้อนี้สิมาลองดองมะม่วงหาวมะนาวโห่เบิ่งครับ มีทั้งเป็นลูกแล้วก็แบบผ่าเนาะครับเนาะ ผ่าบ่หลายครับ มันมียางหลายกว่าสิผ่าแล้วเนาะครับเนาะแล้วก็มีดสิแทงมือพร้อมก็เลยแบบผ่านิดนึงแล้วก็เป็นหน่วยนิดนึงนะครับ นี่ครับกับโหลเราดองคือเก่าครับกับดองคือกันกับเที่ยวกับบ๊วยครับแล้วก็น้ำตาลกรวด อันนี้สี่สิบดีกรีที่เหลือจากดองบ๊วยเท่านั้นนะครับ จากน้ำอ้อยแต่ว่าตัวนี้สี่สิบดีกรีปลาจีนครับ มาครับมาลองดองกันครับใส่ไปจักประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ใส่น้ำตาลกรวดสลับกันไปคือเราดองบ๊วยเที่ยวนะครับประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็แบบเอาเม็ดออกนะครับ อันนี้ล้างหลายน้ำนะครับเนาะล้างประมาณสามน้ำสี่น้ำนะครับ ผสมกันลงไปเลยครับทั้งแบบแกะเมล็ดออกแล้วก็ทั้งแบบเป็นลูกเลยครับอันนี้ประมาณบ่ถึงโลนะครับมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่บ่ถึงโลครับแบ่งไว้กินกับพริกเกลือนำครับ แล้วก็เอามาดองนำอยากรู้รสชาติเบิ่งนะครับว่ามันสิเป็นจั่งใดน้ำตาลกรวดนี่เอาเราเรากะประมาณเอาเลยนะครับเนาะบ่ต้องมีการตวงหยัง อันนี้เราก็เข้มข้นอยู่แล้วไผมักหวานก็ใส่หลายเนาะครับเนาะนี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะใส่อีกชั้นหนึ่งครับ เบิดนะครับตรงนี้ประมาณจักกรัมวะ ห้าร้อยกรัมครับ ใส่ เครื่องต่อเครื่องนะครับ แล้วก็แบบนี้ครับ นี่เราสิเติมอันนี้ก่อนสี่สิบ ของปลาจีนครับเนาะ โอ้ ของแท้ครับ แต่ว่าถ้าเป็น สี่สิบของบนสิ เบิร์กกว่านี้ครับแต่ว่านี้มันหาได้อยู่นี่นะครับเนาะ อันนี้ก็เหลือจากเที่ยวก่อนกับน้ำตาลกรวดเหลือจากเที่ยวก่อนครับอันนี้กันจากน้ำอ้อยครับ ใส่ลงไปเลยครับ เป็นที่เรียบร้อยครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเอาปิด โหลนี่ผมขาเชื้อโดย เอาแอลกอฮอล์มาแช่ไว้แล้วนะครับล้างแล้วก็แอลกอฮอล์แช่ไว้ สิได้เป็นจั่งซี้ครับ ประมาณสักปีหนึ่งค่อยมาเปิดซิมเบิ่งครับ นี่เอาอันนี้ก่อน นี่ อันนี้บ๊วยครับดองเดือนมีนาตอนนี้เดือนเจ็ดแล้วครับ ผมสิถ่ายครบปีผมจึงสิเปิดว่ามันสิเป็นจั่งใดรสชาติสิเป็นจั่งใดแต่ว่า ลองเปิดมันกินนะครับแต่ว่ามันนอนกลนบ่ล่ะ อันนี้นอนกลนบ่ล่ะ บ๊วยนอนกลนบ่ล่ะครับ สีก็เปลี่ยนนะครับ <coughs> กินยังใส่ได้อยู่ครับหอม หอมบ๊วยแล้วหอมมีกลิ่นแอลกอฮอล์นำครับ แล้วก็สีก็เปลี่ยน มันคือจั่งยาดองเลยครับ แต่ว่าสีมันบ่เข้มข้นแต่ว่าเราดองไปอีกจัก โดนเติบไปนะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะใครอยากลองเบิ่ง มะม่วงหาวมะนาวโห่อันนี้บ๊วยครับ อยากลองเบิ่งก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเดี๋ยวครบปีผมสิมาเปิดซิมเบิ่งกับตัวนี้ครบปีผมสิมาเปิดซิมเบิ่งนะครับเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใด สำหรับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ผมนะครับขอบคุณครับ